ว่ากัน
ของข่อย
เอาใช่ก็ได้ตัว ไม่
ยืมเนี่ยยืม
ไอ้ใช่แน่เห็นว่าก็ได้
เออห่วย
ฮะ
สาวแหล่
โอ้สาวแหล่ อ๋อขอบคุณค่ะ
คนนี้ปีสิทำมาของแหล่
เอาจะไปหาว่าเขาเห็นว่าอย่างนี้นะขายที่ดินได้โอ้ที่ได้นะเนี่ย
ฮะ
ที่แกหลายแม่นวะ
ขายที่ไร่หรือที่นา
ขายที่นอนเก่า พอดีลูกเยี่ยวใส่เลยเอาไปขายแม่งซะเลยได้ร้อยห้าสิบมาให้กูยี่สิบ
เหลือร้อยสามสิบ
เออฉันก็อยู่โคราชแต่ว่าฉันมาเอาผัวอยู่บ้านเพกนี่แหละเข้าใจไหม
เอา พ่อคุณนี่คุณยายมาตั้งแต่โคราช
เออ
มาได้ผัวอยู่นี่
มาอยู่มาอยู่หมู่สิบนี่แหละดิ มาเนี่ย
มันเพชรนี่นะ
เออ
ผู้ใดละผัวเจ้า
ไม่ผู้ใหญ่สุพิษนี่ดิ
กินคนมีสีอีกต่างหาก
แต่ว่าเพื่อนนี่นะบ่ค่อยเหตุการบ้านดอกเฮ้ย
เป็นอย่าง
กูว่ากูสิไปอยู่หมู่เจ็ดน่ะล่ะ
แม่ไปอยู่ภูเก็ต
เออ
ไปอยู่ทั้งไผ่
ไปอยู่กับผู้ใหญ่พยุงศักดิ์น่ะ เป็นแต่เป็นตะเพี้ยวดีแท้ว่ะ
อย่าเลย
ผู้ใหญ่อยู่หมู่สิบสอง นี่ล่ะหมู่สิบสองนี่ล่ะปูสาทับคอยอ่ะ
เออไอ้เป็นเพื่อนผมเป็นตีแดงไปได้กับมา
อ่า
เออ
เดี๋ยวจะได้อีนี่มึงมาจากบ้านเพิงบุตรมึง
บ้านนี้
ซื้อบ้านเพิงแต่หนาคือลิงกับว่าแม่นมึงเลยล่ะ
เอาเขาอยู่ป่าด้วยกัน
เออ อีนี่น่ะจะมาจากบ้านโน่นนะมึง
บ้านโน้นไหน
เป็นแห่งๆแรงๆจังไหนพวก ที่บอกเลยมันอยู่โน่นหลายน้ำเขาก็ถือที่ไหนพวก
เออความดีคืออย่างนี้ได้น่ะนะ
อยู่บ้านซ้ำโอ้ยบ้านซ้ำข่อยจื้อแล้วข่อยพอไป
เนี่ย
คือพอไปจังไหนจะพาข่อยไปอยู่หนาวัด ไปถามพวกเขาไอ้แม่ไอ้แม่อันเขาเล่นหมอลำอยู่ตรงไหนก็ห่วยว่าสั่นเดี๋ยวหากันอยู่จ้ะ คุณจังหันอยู่
ให้อยู่เขาพาไปอยู่หน้าบ้าน
เอาเล่นอยู่บ้านไหนคือสิมาว่าอยู่นี่ว่าสั่น เอาบ้านเพกแนวพูด นี่มันคือไก่กันเนาะบ้าน
ดีแล้วครับก็พาไปอยู่หลังนี่
เออผู้ใดมากก็ไปลอยอยู่ที่หน้าวัด ขอบคุณค่าสำหรับยี่สิบบาท
ไปล่ะ
แล้วนี่ว่าท่านได้สูงเฮ้ยสูงนี่เป็นสีแดงหรอก
คันสูงมันสีแดงจึงเครื่องหรอ
นี่นี่ตะขาบังไฟเพิ่นนี่
ได้
นั่น
เอา
ทินทินเพิ่นทินเพิ่น
อย่าปริมาทเด้ออย่าปริมาทเด้อ
ประมาท อุ้ยปริมาตร
จ้าวิ่งว่าวเนาะจ้า
วิ่งว่าวขึ้นซักว่าวเดี๋ยวนี้
โอ้ย
เฮ้ยจะเพียงเลย
บอกนี่ก็หาแต่แนวไม่แห้ง
อ้าวซักมันบ่หยาบได้ละซักเล่า นี่แหละ สาวลงมาซักไฟซักสาวไฟสาวนี่แหม่
เออ
อ๋อวิ่งว่าว
วิ่งว่าว
มึงเอาว่าชักว่าว อีปอบ
โอ้ยมาเอินมาเอินกันมึงมึงคือแต่บุญล่ะ
ว่าบ่
ไม่อย่างล่ะรถนี่อย่างอยู่
ว่าบ่ถือ
รถห้องน้ำตัวนั้น
เอา ผู้ไหนมาใจดีแต่ไปออกรถมาให้เขาขี่ใส่บัตร
คือว่าท่าน
ขั้นละหลายบาทเติบอยู่เด้อเนาะ
นี่ ดีแล้วตัวหันหลักกูไปเขาอยู่หันหลักกูสูนอยู่บางแรงไปยัง
เป็นหยังอีก
โอ้ก็เจ็บท้องแห้งแล้วสูกูก็กำท้องไปสิรู้ตัวก็อย่างนี้
เออ
อืม
ด่าหอดเจ้าของกูได้ข่อยน่ะ
ได้ยัง
ด่าสันตัว โอ้ยมันเห็ดมาหาแม่มันอย่างน้อหูขี่ดิกูว่า
ได้เมีย
ที่บ้านจะรักของ
มันไปหอดอยู่หันแทนสิกูจะได้เข้าห้องน้ำกูไม่ได้เข้าอีกบัดเรื่อง
เป็นยัง
ค้อนเต็ม
คนเต็มแล้วไม่เป็นยัง
คนหลาย
วันนี้พอเต็มแล้วกูก็เลยเคาะประตูกูปวดแห้งไหล
เออ
บักอยู่ทั้งในตะโกนออกมาอีกบัด
กระตะโกนว่าไหน
ว่า
ตะโกนว่าเออเออเออคนมีคนมีพะนะ
เออ
เอา
เอากูก็ให้กลับขึ้นแล้ว
ให้ว่า
คนจนขี่บ่ได้บ้ากูว่า
โอ้ยเพิ่นบ่ได้ว่าจังซาน
มึงขี่แล้วจะคนมี
เพิ่นว่าข้างในน่ะมีคน
เอ๊ะ
เออ
เอาคือว่าว่าเออคนมีนะมีคนนะก็ว่าตัว
เอ้
คนมีคนมี
ผู้หาเรื่องต้นน่ะ
เออพี่น้องสบายดีไหม
ไม่สบายก็จะมาดูคุณเริ่ม
เอา ถามเพิ่นดอกคันเพิ่นว่าสบายสิพาเพิ่นไปขี่ชิงซา
ชี้ใส่ละบัดนี้
อยู่ใส่ก็ได้คันมันมีนั่น
หาขี้ยากได้เด่น
คันขี่น่ะสบายสบายแต่ชิงซาลองขี่มึง
เมื่อไรดอกตกใจ
เออเอาพี่น้องจังสี่เด้อ วางแรกนั่นเพิ่นมาเปิดงาน เปิดงานละบาดนี้ คันแม่นอยู่หม่องอื่นนั่นเพิ่นจูดผู้ได้อยู่นี่เอิ้นผู้บ่
เอิ้นผู้เบิดนั่นล่ะ
เอิ้นผู้เบิดนั่นล่ะ
โอ้ยบ้านข่อยเอิ้นผู้คือกัน
บ้านมึงก็เอิ้นผู้กูเอิ้นผู้
เออ อืม
เอิ้นผู้
แต่ว่าเมื่อคืนนี่เล่นอยู่อันอิหยังก่อน
อ่ะเครื่องใน
อุบล
เมื่อคืนเล่นอยู่ข้างใน
จ้ะ
ไทบ้านเขาก็เอิ้นผู้วัดล่ะแต่มีแม่ใหญ่หนึ่งเราบ่เอิ้นผู้แหม
คือสิบ่เอิ้นผู้
คือสิแปลก
จ้าไปเข้าห้องน้ำน้ำกันพ่อกันกูก็ยืนเสยอยู่เดี๋ยวพ่อพ่อเจ้าภาพเปิดงานเสร็จปุ๊บเขาก็จูดผู้ตุ้ม อุ้ยหีล้นไปนะ
แล้วว่า
ไม่ใช่นี่คือเอิ้นบ่คือหมู่เนาะว่ะ กูก็เลยเคลียร์หาดอกวะ
หายัง
เอาเคลียร์หาซอยเล่าหาหีเล่าเลย
โอ้ยปานนี้บ่เจียกหินเราอ้อมอยู่เด้ปานนี้
จากแล้วย่ามเช้ามาเห็นแล้วถือไม้สาวอยู่ได้ล่ะ
เอียง
ต้อยเอาอยู่ห้างมดแดงหุ่น
อู้ดีถึงมดแดงส่งบ่ถึงมดแดง
หมด หมดจอยมียีอยู่
โอ้ยก็ไปได้เก็บเนาะ
บัดนี้พ่อกูมาวัดเด้อเอาว่าสิไปจอดนอนอยู่วัดล่ะแต่ว่าเพิ่นแห่อยู่หันป่าป่าหลายหลาย
เออ
แห่อยู่นั่นนอนก็คือสิบ่หลับดอกกูก็เลยว่า
เออ
ก็เลยไปหาหลวงพ่ออยู่หัน
บ่ให้ตัวดี
หลวงพ่อแล้วก็ใจดีใจดีแหลม
ให้ตัวดีบ่บ่
นี่เราให้สามมาบุเด้อ
สามมาก
ฮะ
เราว่าสามมาบุเด้อ
ว่าเนี่ย
เออ
ว่าจะได้จะวางสัตว์
ที่แรกนะกูว่ากูจะไปขอพรเล่า
เออเอาเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้บ่ล่ะบัดนี้
เอ อ ก็ที่แรกก็ขอมีทิศนั่นแหละพอดีมีทิศเหมือนเพิ่นเลยให้พร เพิ่นก็ว่าจะไปเอาขวัญอิ่มมาให้อยู่
โอ้ย
เกิดว่า
มุกนี่ฟังยากเว้ย
บัดตะนี่เด้อเพราะแต่วางฉันแล้วเพิ่นก็เลยให้กูนั่งลงเด้
อืม
เออ
อาโยมนั่งลงเด้อ
เออ
รับพรว่าฉัน
ละพร
หลังจากมิทินหมด
บ่ได้บ่ได้สักพิธี
เออเออ
เออ
ได้ยินแต่ระวางสิล่ะ
หมูเต้ก็บ่ได้
เออแล้วว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาแล้วว่า อันนี้สองหูได้ได้แหลม
ใบได้เลยเพิ่นใบเลขได้เนี่ย
เอาปริศนาธรรม
สามารถ
เออกูนั่งคือจูพุ่นได้สามเลย
ได้ตัวใดใส่
เสือกตัวไหนใส่ไว้
บาทนี่ก็จักจะเอาตัวไหนใส่
มาแล้ว
ก็เลยกราบล่าเพิ่นพอล่าแล้วก็ไปเห็นโถน้ำชาตั้งอยู่ข้างก็เอานี่ละถวายสนอกกำลังลิ้นน้ำชาอยู่บนท่วงแม่
เออ
ท่วงขึ้นมาอีกได้ดึก
ช่วงวางไหน
โยมระวังหก ตอนลิ้นอยู่น่ะ
สามหก
หกสาม
สามหกหกหกเก้า
เออถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ยาย
ฮะ
ขายแมคโครซื้อเลย
พูดไม่ทันแล้วโยม ไม่ทันแล้ว
เอาศูนย์แล้วเป็นหลักร้อย
เออเนี่ยดีใจกับแม่ค้าด้วยนะจ๊ะ
ดีใจทำไมล่ะ
เอาดีใจตัวคนหลายปานนี้ขายของดีคือยังนี่
ขายซะที่ผุดผู้สาวยางไก่กับบ่เหลียวเบิ้งผุดอ่ะ
อย่าบ้าถอมอด
ฮะ
ฟังยังไง
ว่าแต่จูดบังไฟมังแรงหัน
อืม
เขาหนึ่งปีร้านหัวซักหัวขวม
เป็นยังอีก
เอาวนแม่มึงเทศขอแต่งั้นไปซื้อขนม
เออ
กูแห้งว่าได้ขายของกูแห้งว่าได้ขายของมานะ
โอ้สรุปว่าขายของบ่ดี
ขายของพอดี
ว่าดี
นี่ คือบ่ปรึกษายายมอด
หืมมีของดีติ
โอ้การค้าขายมันต้องมีสูตรเลย
ขันจะสั่นบอกเลยร้านกระเทยหน้าห้านเนี่ยเอาบอกคนเลย
เนี่ย
เออ
เจ้าหาปากกากับกระดาษแผ่นใหญ่ๆมาติดทุกร้านเลยเหมือนกันหมด
ติดไว้จะไหนเอา
ติดแล้วเขียนไว้เลย
เขียนเลย
โรงทาน
ไว้
เบิดคันว่าเบิดแล้วได้เตะปากกูรถ กูนี่แหละเขาแถวก้อนหมู
มอด
ฮะ
ถ้าพอไปเห็นเลย
เอากระเพาะกูได้แหละอยู่ทั้งหลังกู
นี่